เรียน ผู้บัญชาการกองพลพัฒนาที่ 1 ที่เคารพ กองพลพัฒนาที่ 1 ขอรายงานการปฏิบัติงานที่สำคัญในห้วงที่ผ่านมา เพื่อกรุณาทราบ ดังนี้ การพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ร่วมพิธีถวายราชสักการะ วางพานพุ่มดอกไม้สด เนื่องในวันพระบิดาแห่งฝนหลวง ประจำปี 2567 ปฏิบัติหน้าที่จิตอาสาพระราชทาน 904 ในหมายเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงเสด็จพระราชดำเนิน ประกอบพิธีเปิดอาคารจักรีทศมรามาธิบดินทร์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ ประกอบพิธีรับพระราชทานพันธุ์ปลานิลจิตรลดา จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กองพลพัฒนาที่ 1 ดำเนินกิจกรรมจิตอาสาทั้ง 3 ด้าน จำนวน 40 ครั้ง กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน เราทำความดีด้วยหัวใจ บริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศล ในโอกาสสำคัญต่างๆ ได้ปริมาณโลหิตจำนวน 20,700 ซีซี จัดกำลังพลสนับสนุนโครงการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยให้กับประชาชนกลุ่มเปราะบาง การปฏิบัติงานตามนโยบาย จัดกิจกรรมทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช 2567 ผลัดที่ 2 ดังนี้ จัดพิธีต้อนรับทหารใหม่ พร้อมแนะนำคณะผู้บังคับบัญชา พบปะและจัดเลี้ยงไอศกรีม และเครื่องดื่มเกลือแร่ บรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย เสริมสร้างอุดมการณ์ความรักชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และประชาสัมพันธ์การรับสมัครจิตอาสาพระราชทาน จัดกิจกรรมโครงการลดความเครียด เยี่ยมเยียน พร้อมทั้งมอบเงินรับขวัญบุตร และสิ่งของเครื่องใช้สำหรับเด็กอ่อน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจ และคลายความกังวล ทำการฝึกศิลปะแม่ไม้มวยไทย นำกำลังพลที่มีค่า BMI เกินกว่าเกณฑ์ที่กองทัพบกกำหนด ร่วมออกกำลังกายเป็นประจำทุกสัปดาห์ จัดอบรม unit school การใช้งานและการบำรุงรักษารถสะพานเครื่องหนุนมั่น การฟื้นคืนชีพด้วยการปั๊มหัวใจ CPR และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าอัตโนมัติ AED ตรวจหน่วยประกอบเลี้ยง หน่วยขึ้นตรงกองพลพัฒนาที่ 1 ให้คำแนะนำในการประกอบเลี้ยง เพื่อให้เป็นไปตามแนวทางของกองทัพบก การสอบคัดเลือกจ่าสิบเอกเลื่อนฐานะเป็นนายทหารสัญญาบัตรในส่วนกองบัญชาการและหน่วยขึ้นตรง การแก้ไขปัญหาหนี้สินให้กับกำลังพลที่ไม่ถึง 1 ใน 3 ซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเมื่อเกิดอัคคีภัยภายในหน่วย การประชาสัมพันธ์ ทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการ การปฏิบัติงานของหน่วยที่สำคัญ ร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีของกองทัพภาคที่ 1 ประจำปี 2567 งานโครงการพระราชดำริ กองพลพัฒนาที่ 1 ดำเนินโครงการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ทั้ง 4 โครงการที่หน่วยรับผิดชอบ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ได้แก่ การลาดตระเวนเพื่อป้องกันการบุกรุกพื้นที่ป่า การเฝ้าระวังไฟป่า การแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 และการจัดกิจกรรมพัฒนาความรู้เศรษฐกิจพอเพียงแก่ประชาชน ให้การต้อนรับพลโทจักรกฤษ ศรีนนท์ ผู้อำนวยการกองศิลปาชีพ และคณะ ในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยมศูนย์ศิลปาชีพสวนผึ้ง มอบเงินค่าตอบแทนค่าผลิตภัณฑ์ ให้แก่สมาชิกศูนย์ศิลปาชีพสวนผึ้ง และค่าจ้างแรงงานแหล่งผลิตอาหารตามพระราชดำริ และธนาคารควายโรงเรียนควาย บ้านหนองตาดั้ง จัดกำลังพลสนับสนุนการแข่งขันวิ่งตะนาวศรีเทรล 2024 ณ โครงการอุทยานธรรมชาติวิทยา อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ลงพื้นที่ตรวจประเมินผลของฝายชะลอน้ำเดิม ตามโครงการจิตอาสาต้านภัยแล้งประจำปี 2568 ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานบริเวณพื้นที่แปลงเกษตร ภายในโครงการทหารพันธุ์ดีกองพลพัฒนาที่ 1 นำส่งข้าวโพดฝักอ่อนเพื่อแปรรูปเป็นผักดองณวังสระปทุม ด้านสวัสดิการกำลังพล มอบของขวัญวันคล้ายวันเกิดเป็นประจำทุกเดือน ดำเนินการชุบตราหน้าหมวกให้กับกำลังพลจำนวน 164 นาย กองพลพัฒนาที่ 1 ขอจบการบรรยายสรุปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ